เปิดตัว ราชาแห่งเหล่าคูป้า จงออกมา ณ บัดนาว
เปิดประตูเมือง
โจมตี นั่นคือรสชาติความเกรี้ยวโกรธของเรา เจ้าจะยอมไหม
<laughs> ยอมก็โง่แล้ว ในที่สุดข้าก็หาเจอ จากนี้ใครจะหยุดข้าได้
นี่คือที่ไหนเนี่ย
ขืนจับเห็ดโดนแกตายแน่ อุ๊ย โทษที มันเป็นเห็ดพันธมิตรน่ะ ไปกันเร็วมาริโอ
อาณาจักรเห็ดพวกเรามาแล้ว The Super Mario Brother Movie